บนี่พี่ก้อพี่เบนซ์และอีกหนึ่งคนคือใครัครับ
ครับสวัสดีครับ ต่ออีกแล้ว ฮ ลโหล ฮัลโหล โอเค ชื่อเพียวครับ
พี่ พี่เดียวโอเค มีพี่ก้อนะคะ พี่เบนซ์แล้วก็พี่เดียวนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูกันว่าสัตว์ทั้งหมดเหล่านี้มันมีความแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยเห็นอย่างไร
ครับ
วันนี้พี่ก้อจะเริ่มจากอะไรก่อนจ๊ะ
เอ่อวันนี้เราลองมางูดูก่อน
พี่ก้อหนูมีคำถาม
เพราะว่าเด็กๆลองรอจับงูอยู่แล้ว
หนูมีคำถามเด็ก ๆ รู้สึกว่าอยากใกล้กว่านี้
ครับ
อ่า อยากมาดูใกล้กว่านี้เดี๋ยวเราจะให้น้องเข้ามาใกล้กว่านี้ได้ไหมคะอีกหนึ่งก้าวได้ไหมอีกหนึ่งก้าวโอเครอก่อนลูก
ครับ โอเคได้เลย มาที่ที่หญ้าได้เลยครับ
อ่า แต่ว่าอย่าเพิ่งแตะนะมาเข้ามาลูกเข้ามาใกล้ๆเลยดีอ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงอยู่ตรงเส้นนี้
มาเลยเข้ามา เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอเค
โอเค
แต่อย่าเพิ่งทำโอ้โหเธอใกล้ไปไหมน่ะ
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวนะ ใกล้ไปไหมน่ะ
โอเค น่ารักจริง
โอเค ได้เลยครับ โอเคมา
ๆ โอเค
อ่ะใกล้ก็คือใกล้มากเลย อ่ะพี่ก้อเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ
อ่า ฮัลโหล
นี่
หนูหนู สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟังคุณครูครับนี่
สนใจงูกันใช่ไหม
สนใจงูเป็นพิเศษ เพราะว่ามากองกันอยู่ฝั่งนี้ กิ้งก่าหลบไปเลยอ่ะตอนเนี้ยเออ
โอเค โอเค ไปเก็บกลับบ้านไปก็ได้ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ เดี๋ยวก็ไปนะคะอ่ะเด็กๆสนใจงูเป็นพิเศษ
อ่าเด็กๆครับ
แสดงว่าเขาไม่กลัวแล้วอ่า วันนี้เราจะเริ่มจากงูก็ได้
โอเคครับ
นะคะ โอเค
ผมเลือกงูในกลุ่มที่มีสีสันสดใสมานะครับ
ครับผม
โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยสีสันก็สดใสอยู่แล้ว
อ่า
เป็นกลุ่มของงู King Snake และ Milk Snake นะครับ
ครับผม
กลุ่มของงู King Snake ถูกจัดเป็นงูขนาดเล็กนะครับ ที่มีสีสันสดใสไม่มีพิษ
ไม่มีพิษนะลูก
ในครับ
ไม่มีพิษ
ไม่มีพิษนะครับ แล้วก็ในธรรมชาติอาหารการกินของเขา
อ่า
กินงูเป็นอาหารด้วยส่วนหนึ่ง
กิน กินงูด้วยกัน แต่ว่าต้องเป็นไซส์ไหนคะ
นั่นคือ ไซส์ที่เล็กกว่าเขาหรือตัวเท่าเขา
อ่า
ครับ นั่นคือที่มาของราชางูหรือ King Snake นั่นเอง
ครับผม
ถ้าเทียบกับในประเทศไทยก็มี King Cobra หรืองูจงอาง
อ่า
ที่เขาสามารถกินงูเห่านะครับ
ครับ
แล้วก็ลูกงูเหลือมหรืองูหลามได้
อ่า ก็คือกินขนาดเล็กได้ แต่จะไปต่อสู้กับไซส์ใหญ่ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ครับ เขากินกินกินเขาไม่ได้
นะคะ
เขาจะรู้ขนาดของเขาเองในความสามารถในการกลืนเข้าไป
ค่ะ อ่า ทีนี้มีคำถามเลยว่า ในเมื่อเขาเป็นงูที่กินงูด้วยกันอย่างเงี้ย ตัวเขาไม่มีพิษ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาไปเจองูมีพิษที่มีขนาดเล็กกว่าเขากินได้ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่า
อ่า
เจ้างู King Snake นะครับเขามีความสามารถในการต้านพิษงูพิษต่างๆได้
ครับผม อ๋อ
ในขณะที่เขาต้องไปเจอกัน แล้วก็อาจจะต้องมีการต่อสู้กัน
อ่ะ ครับผม
อาจจะโดนงูพิษกัด
อ่ะ
ตัวเขาเองเขาจะสร้างเซรุ่ม เพื่อตัวให้ให้ตัวเขาเองปลอดภัยจากพิษงูตัวนั้นได้
เพื่อ อ๋อ
นี่คือข้อพิเศษของเขา
ค่ะ
งั้นในในธรรมชาติเนี่ย พวกนี้อยู่ร่วมกับบางทีอาจจะเจอกับงูหางกระดิ่งที่พิษค่อนข้างรุนแรงอย่างที่เราทราบกัน
ครับผม
เขาสามารถทนพิษงูหางกระดิ่งได้
แปลว่าเขาก็กินงูหางกระดิ่งได้ถ้าเป็นไซส์เล็ก
ใช่ครับในธรรมชาติมีโอกาสกินงูหางกระดิ่งได้
ๆ อ่า
อยู่เรื่อยๆอยู่
นะคะและที่เราเห็นอยู่ในตู้ตอนนี้นะคะ
ครับผม
ฝั่งที่ก๊อฟยืนอยู่ก็คือเป็นไซส์ที่แบบเล็กน้อย
อ่าฝั่งคุณก๊อฟก็จะตัวเล็กๆ
ไซส์น้อยๆอันนี้สี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนนะครับถ้าฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งประมาณปีขึ้นไป
ปีขึ้นไปใหญ่สุดของเขาประมาณไซส์ไหนจ๊ะ
ใช่ครับ อ่า ผมจะเทียบกับ หลอดไฟบ้านที่เป็นหลอดนีออน
ยาว
ขนาดยาวสุด สี่สิบ วัตต์ประมาณนั้น
ๆอ๋อไซส์นั้นเลย
ทั้งความยาวแล้วก็ความกลมความอ้วน
ค่ะ
บวกลบไม่มากนัก
แปลว่าตัวเขาไม่ได้หนาเหมือนพวกเหลือมหลาม
ใช่ครับ
ตัวเขาจะดูเพรียวๆเหมือนงูงูตัวยาวๆทั่วไป
ใช่ใช่เป็นงูขนาดเพียวๆเล็กแต่ยาวนิดนึง
ครับผม
ครับผม
อ่ะนิสัยใจคอเป็นยังไงจ๊ะ
นิสัยใจคอเป็นงูรักสงบ
อ่า
ฉะนั้นไม่ดุร้าย
ครับผม
แต่เขาเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว โดยเฉพาะในงูขนาดเล็กเพื่อเพื่อเลื้อยหนีนักล่าต่างๆนะครับ
ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นก็คือสบายใจได้ว่าไม่ได้ดุร้ายคือแต่ถ้าไปเจอในธรรมชาติเด็กๆต้องบอกก่อนนะ
สบายใจได้ อย่าจับนะลูก
ไม่ว่างูอะไรถ้าเราไปเจอในธรรมชาติเราจับไม่ได้นะลูก
วิ่งหนีนะลูกเจองูในป่า
เจองูในป่าคือหนีอย่างเดียว
ในบ้าน ข้างบ้านวิ่งหนีนะครับ
อ่า
บอกคุณพ่อคุณแม่นะลูกอย่าไปจิ้มอย่าไปจับนะ
ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่แบบว่าไปซ้อมจับกับพี่ก้อมาแล้วครับผมซ้อมจับมาแล้ว
งูเลี้ยงกับงูที่เราเจอภายนอกไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนกันนะลูก
ห้ามจับนะครับ
อ่านะคะเดี๋ยวจะให้น้องๆได้จับงูด้วยแต่ว่าไปตัวอื่นก่อนนะลูกอดใจรออ่ะ
เราไม่ไหวแล้ววันนี้ <laughs> ยกมือ
<laughs> มือแบบว่าเหมือนอยากจับแย่แล้วอ่ะอ่ะตัวต่อไปกันเลยจ้ะ
อ่า โอเค
ไปที่อะไรดีคะ
เอ่อ เรามาที่อีกัวน่าเนาะโอเค
อีกัวน่าอ่ะไปย้ายฝั่งไปอีกัวน่าไป
มีคนโหวตอีกัวน่าอ่ะงั้นย้ายมาอีกัวน่ามา
เด็กๆไปทัวร์ดูอีกัวน่าชอบจังเลยอ่ะเราเหมือน
เหมือนทัวร์อนุบาลเลยนะรอบนี้น่ารักดีนะ <laughs> โอเคโอเคเอาแล้ว
<laughs> พี่ก้อจ๋าคุณลูกค้าทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยคุณลูกค้า
ครับ ในอนาคตนะฮะ
ในอนาคตเขาอาจจะทำอุตสาหกรรมการเลี้ยงก็ได้
โอเค
ลูกเวลาจับเด็กๆครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังลูก
อ่ะระวังอย่าผลักกันนะลูกอ่ะใจเย็นๆเด็กๆครับเวลาจับนะแตะเบาๆนะลูกอย่าอย่าหยิกน้องอย่าถูแรงนะโอเคไหมครับ
อย่าดึงอย่ากระชากนะลูก
อ่ะอย่าดึงอย่ากระชากนะแตะเบาๆได้โอเค
โอเคสนุกกันใหญ่อ่ะ
อ่ะตอนนี้ถอยหลังหนึ่งก้าวก่อนตอนนี้ถอยหลังหนึ่งก้าวก่อน
งั้นเดี๋ยวผมขอโยนข้อมูลให้คุณเพียวนะครับ
ถอยหลังหนึ่งก้าวก่อน ถอยหลังหนึ่งก้าวให้พี่ก๊อฟหน่อยโอเค
เป็นผู้เป็นผู้รับมือ
โอเค
กับน้องอนุบาล
อดใจรอแป๊บหนึ่งอดใจรอแป๊บเขามีเบียดกันด้วยนะไม่ฉันจะอยู่ข้างหน้า
ครับ ใช่ อนาคตของชาติอนาคตของวงการนะ
ถอยหลังหนึ่งก้าวโอเคเอามือไพล่หลังเอามือไพล่หลังโอเค
เอาดีๆเอาดีๆเอาให้ละเอียดให้น้องเขารู้เรื่องโอเคครับผมขอโยนให้คุณเพียว
อ่ะฟังก่อน โอเคคุณเพียว
ครับ
คุณเพียวครับฟังก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ก๊อฟให้จับอ่ะพี่เพียวว่ามาเลยจ้ะตัวนี้เป็นยังไงจ๊ะ
ครับสวัสดีครับ อ่าอันนี้เป็นอีกัวน่าอีกัวน่านะครับชื่อทางวิทยาศาสตร์เขา
ครับผม
หรือ
พี่พี่เพียวเอาไม้ใกล้ปากเออแตะเลยจ้ะ
อ่า หรือชื่อทางทั่วไปจะเรียกว่า green iguana นะครับแต่นี่เป็นสีที่ถูกพัฒนามาแล้ว
ครับผม ครับ
ในสถานที่เลี้ยง
เดิมเขาไม่ใช่สีนี้นะถ้าเป็นสีต้นเอ่อต้นกำเนิดเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับสีเดิมเป็นสีประมาณสีเขียวอ่าอันนี้เรียกว่าเป็น
สีเขียวครับ ใช่ อ่าเป็น
เผือกยัง
Red Albino
อ่า
T Negative ครับเป็น T ลบ
เนกาทีฟอ่าก็
เม็ดยีนสีดำไม่ทำงานครับ
ครับผมก็คือเขาร่างกายเขามียีนที่ผลิตเม็ดสีทำงานผิดปกติเลยทำให้เขามีความแตกต่างจากทั่วไป
ใช่ ใช่ครับ
นะคะค่ะ นิสัยใจคอเป็นยังไงจ๊ะตัวนี้
อ่านิสัยใจคอตัวนี้จะใจดีครับไม่กัด เป็นมังสวิรัติร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ อ่า ไม่ทานเนื้อสัตว์เลยทานพืชนะคะ อาหารส่วนใหญ่ต้องไปเก็บผักไหม
อ่าเป็นผักตามตลาดครับผักสวนครัวทั่วไป
เป็นผักตามตลาดก็ได้ แต่ถ้าเราไปเก็บผักเราต้องไปซื้อผักเสียเวลาไหมคะ
อ่าไม่ต้องก็ได้ครับเดี๋ยวนี้มีมีเป็นอาหารเม็ดครับ
อันนี้อ๋อคุณเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอเนี่ย นี่ โชว์ให้เห็นว่าปัจจุบันนี้เลี้ยงง่ายแล้วเพราะว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เขาออกแบบมาเพื่อสัตว์เลี้ยงชนิดที่เป็น exotic โดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค เขาจะกินโชว์เหรอคะ
<laughs>
อ่า พี่เพียวอยากอธิบายอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ถ้าเขาตัวเอ่อโตเต็มวัยจะใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้จ๊ะ
อ่าตัวเต็มวัยจะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงครับประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเซน
โอ้
รวมหางนะครับ
ร้อยแปดสิบคือความความยาวใช่ไหมคะ
ใช่ความยาว
เออดิฉันก็ถามแปลกว่าโตกว่านี้หรือเล็กกว่านี้ <laughs> นะคะ <laughs> อ่ะก็คือจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนอู้เกือบสองเมตรนะแต่คือรวมหาง
ใช่ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยปกติแล้วอายุเขาอยู่ได้ประมาณกี่ปีจ๊ะ
อ่าอายุเขาอายุไข่เขาประมาณยี่สิบปีครับ
<laughs> สนใจเอาหางไปแกล้งกันแล้วอย่าไปทิ่มตากันลูก เป็นตลกเหรอ เอาจากแห่อย่างนี้นะคะ อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ
ครับผม
ใครสนใจอยากจะถ่ายภาพวันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้เข้ามาถ่ายภาพกันนะคะ แต่เราจะไปกันเร็วๆที่ตัวต่อไปกันเลยจ้ะพี่ก้อจ๋า
ไปกันเร็วๆก็ที่เป็นอามาหนูหนู
อ่ะ มาตามไปตามตามพี่ก้อไป
มานี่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 
ตามพี่ก้อไป
นั่งลงนั่งลง
โอเคอย่าเอามือ
โอเคโอ้ว่าง่าย น่ารักจังเลยอย่าอย่าเอามือแหย่หน้านะ
อย่า อย่าเอามือแย่นะอย่าเอามือแย่
จับตรงนี้ได้นะอย่าเอามือแหย่ปากเขานะครับ
อ่า นิ้วขาดนะลูก
โอเครู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ่า ให้ดูใกล้ๆได้ แต่อย่าเอานิ้วไปแย่นะ
ไปบอกคุณพ่อคุณแม่เอาแป้งมาด้วย
ถูใช่ไหม
แป้ง ใช่ไม่คิดตังค์เอาแป้งมา
หา หาตัวเลข หาตัวเลข
ใช่ไม่คิดเปอร์เซ็นต์งงงงนะครับน้องงง
<laughs> นะคะตัวนี้
อันนี้เป็นเต่าบกชนิดหนึ่งนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเอ้ยขอโทษครับมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของโลก
ครับผม ค่ะ ครับ
ตามสถิตินะครับ
ครับ
เขาใช้ชีวิตอยู่ในทะเลทรายเป็นเต่าบกที่คำว่าใช้ว่าเป็นเต่าบกคือทุกคนส่วนใหญ่เนี่ย
อ่า ระวังมือลูกระวังมือเอามือออกก่อนอ่า
เขาจะ มาดูมือน้องหน่อย
คอยคอยดูมือน้อง
ส่วนใหญ่ทุกคนพูดถึงเต่าปุ๊บ
อ่า
คิดว่าต้องอยู่ในน้ำ
ครับผม
นะครับผมจะขอลิงก์ไปถึงที่การทำบุญว่าคนไทยมีความเชื่อในการปล่อยเต่า
ครับ
ต่างๆนานาอาจจะทำให้อายุยืนหรืออะไรก็ตามแต่อยากฝากไว้ว่าเต่ามีสองประเภทเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ทราบประเภทของเต่าแล้วคุณเอาไปปล่อยในที่ที่มันไม่สมควร
จ้ะ ครับ อ่า คือไม่เหมาะสมกับสายพันธุ์เขา
มันจะกลายเป็น ใช่ถ้าเกิดคุณเอาเต่าบกไปปล่อยในน้ำเขาก็เสียชีวิต
ไปปล่อยในน้ำอ่า ค่ะ
ในขณะเดียวกันถ้าคุณเอาเต่าน้ำไปปล่อยในที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำ
ค่ะ
เขาก็เสียชีวิตเขาอยู่ได้ไม่นาน
ค่ะ อ่า วิธีการแยกแยะระหว่างเต่าบกกับเต่าน้ำดูยังไงคะ
นะครับ วิธีการแยกแยะดูง่ายๆนะครับให้ดูที่ขาหลังของทั้งสองสายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
อะไรนะครับลูก
มันมีหาง
มันมีขามันมีขา
อ๋อ มันมีขาตกใจนึกว่ามันมีหาง
ครับ เต่าบกนะครับลักษณะของขาหลังเขาจะเหมือนให้นึกถึงขาช้าง
อ่ะ ครับ
จะเป็นท่อนๆกลมๆแล้วก็เดินเหยียบได้เต็มพื้น
อ่า
นะครับ เพื่อเขาต้องใช้เดินในระในระยะทางค่อนข้างไกลในการหาอาหารหรือการใช้ดำเนินชีวิต
ค่ะ
แต่ในเดียวกันถ้าทางตรงข้ามถ้าเป็นเต่าน้ำนะครับ
ครับ
ขาหลังเขาจะเปลี่ยนรูปจากที่เป็นแท่งกลม
ค่ะ
กลายเป็นแผ่นๆแบนๆคล้ายๆใบพายเพื่อใช้ในการเคลื่อนตัวในน้ำ
อ่ะแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆพังผืด
เป็นพังผืดคล้ายๆเท้าเป็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ อ่านะคะก็แยกประเภทให้ออก
ใช่ แยกให้ออก
แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นสายพันธุ์นี้ก็คือหมายถึงว่าเต่าทั่วไปก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน
ใช่ครับแบ่งกว้างๆเลยเป็นสองอย่างเลย
อ่านะคะเพราะฉะนั้น
ดูได้ง่าย
ทุกครั้งเวลาเราไปปล่อยเต่าเราดูด้วยนะคะดูที่เท้าเขาไม่งั้นถ้าเราไปปล่อยผิดวิธีแทนที่จะได้บุญก็กลายเป็นบาปไปอีก
ๆใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะคะประมาณนี้อ่าคร่าวๆแต่ถ้าใครอยากรู้ลึกๆหรืออยากสังเกตจริงๆมาดูตัวเล็กก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้
โอเคประมาณนี้ มาดูตัวเล็กได้หรือถ้าใครอยากแบ่งไปเลี้ยงที่บ้านก็มีแบ่งจำหน่ายนะครับตัวเล็กๆให้ลูกหนูไปเลี้ยงให้หนูหนูไปเลี้ยงได้
ใครอยากเอาไปถูเลขเอง ใช่นะคะแต่อย่าเพิ่งเปิดนะลูกอย่าเพิ่งเปิดนะโอเคอ๋อเขาให้อาหารเต่ากันอยู่
พึ่งนะลูก โอเค อ๋อ
สลับกันนะลูกอ่ะตัวต่อไปจ้ะพี่ก้อจ๋า
ครับต่อไปนะครับเอ่อจะอยู่ใต้ใต้กล่องงูนะครับผม
ครับผม
ก็เป็นกิ้งก่าชนิดหนึ่งเมื่อกี้เป็นอีกัวน่าไปแล้วอีกัวน่าเนี่ยเป็นกิ้งก่าที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนยอดไม้หรืออยู่บนที่สูง
อ่า นี่
เท่านั้น
ค่ะ
งั้นตัวนี้จะถูกจัดมาว่าเป็นกิ้งก่าอีกหนึ่งชนิดที่ใช้ชีวิตแตกต่างกันไปนะครับ
ครับผม
ใช้ชีวิตอยู่ตามพื้นดินหรือว่าในที่ที่ไม่สูงมากแล้วอาหารหลักของเขาเป็นสัตว์กินเนื้อ
ครับ
ในเมื่ออีกัวน่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มังสวิรัติ
มังสวิรัติ
คนนี้ก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์กินเนื้อเหมือนกัน
อ่า
นะครับแต่เนื้อที่เขากินมันไม่ใช่เป็นการล่าเหมือนสิงโตหรือเป็นเสือ
เสือค่ะ
อาจจะที่เขาไปพบเจออาจจะเป็นซากสัตว์รังนกขนาดเล็กที่อยู่ตามพื้นดินอาจจะมีลูกนกที่อยู่ในรังหรือว่าเป็นไข่นกตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ ลักษณะเป็นเหมือนบอกพวกสัตว์เล็กที่อ่อนแอหน่อยที่แบบล่าง่ายๆอะไรแบบนี้
ๆใช่ใช่เขาเดินไปเจอแล้วเขาก็จะกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราจะเลี้ยงก็คือ
นะครับ ก็ให้กิน
ไปเก็บไปเก็บนกมาให้เขา
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นไก่ดิบไก่บดที่เป็นอุตสาหกรรมอาหารสัตว์มีพร้อมครบทุกอย่าง
อ๋อ ครับ
นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นกิ้งก่าชนิดหนึ่งที่เป็นมีสีเผือกเช่นกันนะครับก็เลยมีสีสันสดใสสว่างเป็นสีขาว
อ่า ค่ะ
นะครับ
ถ้าเป็นสีดั้งเดิมก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆแบบนี้
อ่าสีดั้งเดิมก็เป็นคล้ายๆแบบนี้ใช่
คล้ายๆแบบนี้เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ
นะครับ ใช่ครับผม
อ่าคร่าวๆเนี่ยพวก exotic หรือว่าสัตว์ที่มันมีความแปลกที่ไม่ใช่เอ่อหมาแมวเนี่ยเวลาจะเลี้ยงอันดับแรกคือต้องศึกษาก่อน
คร่าวๆประมาณนี้ ศึกษาก่อนนะครับศึกษาอย่างถูกต้องว่าเราอยากเลี้ยงพันธุ์อะไรเขาอยู่ยังไงกินยังไงและที่สำคัญก็คือว่าทุกชีวิตมีการเจ็บป่วยฉะนั้นการเตรียมในการศึกษาว่าสัตวแพทย์ที่เหมาะสมกับสัตว์ที่เรากำลังจะเลี้ยงนั้น
นะคะศึกษาก่อน ครับ ค่ะ ค่ะ
เขาอยู่ที่ไหนโรงพยาบาลอยู่ไกลไหมและสะดวกกับเราหรือไม่
เพราะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นจะได้รีบไปปรึกษาทันท่วงที
จะได้ทันท่วงทีใช่ครับผมถูกต้อง
แล้วก็ความถนัดเฉพาะด้านแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงหลากหลายเราก็ต้องศึกษาให้หลากหลายด้วย
จะไม่เหมือนกัน ใช่อย่างนายแพทย์คนนี้อยู่โรงพยาบาลนี้อาจจะถนัดเต่าถนัดงูถนัดนกถนัดกิ้งก่าต่างกันไป
ครับ อ่า
นะครับ
นะคะ
ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ใน Facebook ประเทศไทยนี่แหละครับไม่ว่าไม่ว่าท่านผู้ชมจะชอบเลี้ยงสัตว์ประเภทไหน
ครับ ค่ะ
ให้ไปพิมพ์สัตว์ประเภทนั้นครับ
ค่ะ
แล้วตามเพจจะขึ้นมาเยอะมาก ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนทุกเพจ
อ๋อ
น่าจะอยู่วงการเดียวกันหมด แล้วก็ช่วยเหลือกันได้ทุกคน
ครับผม โอเค
สอบถามได้เลย
ในช่วงท้ายนี้ก็ถามพี่ก้อหน่อย สมมุติว่าหลาย ๆ คนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเด็ก ๆ สนใจ คุณพ่อคุณแม่เริ่มสนใจแล้วว่าอ่ะในอนาคตถ้าน้องมีความรับผิดชอบมากพอ
ครับผม
และอยากจะเลี้ยงสัตว์สักชนิดหนึ่งแล้วชอบ exotic มาก
ครับ
ชอบสัตว์แปลกมาก
ครับ
อยากปรึกษาพี่ก้อไปติดต่อพี่ก้อได้ที่ไหนจ๊ะ
ยินดีครับ เอ่อเดี๋ยวผมไปแจกเบอร์ที่เบอร์ที่ที่บูธเลย
อ่ะเดี๋ยวไปแอบแจกเบอร์อยู่ตรงโน้น
เบอร์
ก็ขอให้เป็นคนที่สนใจจริงๆอ่า
ได้ครับ สนใจจริงๆ ผมแนะนำได้ทุกอย่าง นะครับผม
แล้วก็สามารถคุยกันตัวต่อตัวได้เลยแนะนำได้ทุกขั้นตอนนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนคะตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ก้อด้วยลูกขอบคุณคร
ได้เลย ได้เลยครับ ขอบคุณครับ ขอบัคุณครับ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครัับโหตบมือดังด้วย
ขอบคุณพี่ก้อนะคร บอ่าไม่ได้ไปไหนนะ ขยับไปอยู่ตรงนี้จ้ะ และคราวนี้ใครอยากจะถ่ายรูปกับเด็กๆ
แล้วเดี๋ยว
ทั้งหมดนี้
ไปถ่ายรูปตรงนู้นกัน โอเค
ไปถ่ายรูปได้เลยนะคะ
เดี๋ยวขอยกโต๊ะก่อน
อ่า เดี๋ยวขอย้ายพื้นที่ก่อนนะคะ
โอเค ครับผม
ขอบคุณพี่ก้อครับอ่าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับคุณก๊อฟขอบคุณครับ
นี่ คือพี่ก้อน่ารักมากอยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกนะคะ แล้วก็พาเด็กๆมาย้ายเข้าย้ายออกเราเข้าใจเลยว่าแบบเป็นห่วงเด็กด้วยกลัวเขาร้อนนะคะ แล้วก็พี่ก้อกับน้องๆอ่าพี่เพียว